จะส่งความม่วนซื่นต่อ ขอบคุณทีมงานไทยรถแห่นะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับ FC แฟนคลับที่เดินทางมาจากใกล้ๆ ที่มาตุ้มมาโฮม
ห้องตั๋วฝากดูไฟด้วยนะครับ ห้องตั๋วไฟไม่ติดนะครับ
เช็ค 1 2 เช็ค one two เดี๋ยวขออนุญาตเบรก check sound แป๊บเดียวครับ
25 ท่านนะครับ ช่องซ้อน
เช็ค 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 เดี๋ยวสักครู่พี่น้องเนาะนะครับ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวขออนุญาต check sound บนเวทีเพื่อความพร้อมหลังจากนั้นก็สิส่งต่อทีมงานไทยรถแห่ยังไม่ไปไหน ยังเสลียนต่ออยู่ดินะครับทีมงานไทยรถแห่สาวน้อยลำเพลิน บ่ว่าสิเป็นลำเพลินลำแพนกับสิเลียนต่อคือเก่านะครับแต่ขออนุญาตเช็คความพร้อมบนเวทีให้เสร็จสิ้นก่อนจะต้องห้องกับสิเลียนยาวๆสาวเดียวเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้พี่มอส ปล่อยได้ไปพี่เอเดี๋ยว check sound เสร็จก่อนนะครับขออนุญาตสักครู่หนึ่ง
เช็คเช็ค เดี๋ยวทีมงาน สังกะสีปิดสังกะสีด้านนี้ให้ผมก่อนครับ ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะเคลียร์ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ทุกคนนะครับ ต้องออกข้างนอกให้ผมก่อนนะครับ FC พี่น้องที่ให้ความเมตตาทั้งหลายครับมื้อนี้
ไม่ทราบว่าด้านหน้าได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงพูดทีไหม ถ้าไม่ได้ยินขออนุญาตใช้เสียงของไทยรถแห่ให้ด้วยนะครับ ได้ยินบ่ไทยรถแห่ได้ยินบ่ขออนุญาตยืมเสียงจากบาทแน่ ได้ยินบ่ ขออนุญาตยืมเสียงทั้งรถแห่จากบาทแน่ประชาสัมพันธ์ให้คนออกรอบนอกสักครู่หนึ่งนะครับเพราะตอนนี้ทั้งที่บ่ท่านดัง เนาะ ของใครดังของ ลำแพนลำแพนดังไป ขอยืมไมค์ของไทยรถแห่ด้วย เดี๋ยวผู้จัดการมาเดี๋ยวไป ชิชิหนึ่งสองเช็คเช็ค
เช็ค เปิดมากะอาโหลด ขอให้พ่อพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวที ไปซื้อบัตรซะก่อนเด้อจ้า
อุ้ยเว้าไทยยังดีว่ะทำไมไม่พูดให้มันจบโพ่งไปเลยล่ะ พูดให้มันจบโพ่งเลย
ปกติหนูบ่เว้าไทย หนูเว้าอีสานเพราะว่าหนูเป็นคนเว้าไทยแล้วมันเว้าบ่ถ่อง เออ แม่นจ้า แล้วปกติแล้วหนูก็บ่ได้ขายสวยนะหนูขายขำ
บุย อนาคตข้างหน้าหนูจะเล่นตลกเหรอลูก
รับได้ทุกบทค่ะ
ปกติแล้วหนูบอกว่าหนูไม่ได้ขายสวยหนูขายขำเหมือนกันขออนุญาตตอนนี้เสียงแล้วนะครับขออนุญาตด้านนี้ขอสังกะสีปิดให้เรียบร้อยนะครับและขอความร่วมมือ FC แฟนคลับอุ้งอิงเป็นคนพูดลูกคราวนี้เสียงดังแล้ว
ออกไปข้างนอกซะก่อนเด้อจ้า
เว้าไปเขาจะหูสักวันว่าแม่นยังสิบอกไอ้ปันเลย
จะขาย
ขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือมือนี้เป็นมือแรกปีแรกวันแรกวันแรกด้วยนะครับวันนี้เพราะฉะนั้นให้อุ้งอิงพูดว่า <laughs> ขอความร่วมมือ FC แฟนคลับอีพ่ออีแม่หักแพงสุผู้สุคนเนาะนะครับออกสู่ภายนอกข้างในไม่หายนะครับข้างในไม่หาย
เห็นว่าเพื่อนน่ารักอยู่เด้พ่อแม่ FC
พอบอกปุ๊บก็ดังแล้วดังแล้ว <laughs> ไม่ได้
เอาขออนุญาตอุ๋งอิงนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้บนเวทีใหญ่งดใช้เสียงก่อนตอนนี้อาจะใช้เสียงแล้ว
เอากับอุ้งอิงอยากเว้า
รอ 15 นาทีขออนุญาตเคลียร์คนออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับตอนนี้ช่องทางลำโพงข้างซ้ายลำโพงด้านขวานี่ผมก็ได้ให้รอดให้ปีนเนอร์ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องน้ำขันไฟสดมาสีหยาดก้อนโจกับผมอีกนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับวันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาเที่ยวงานในวันนี้นะครับวันนี้ผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่พ่อพ่อแม่แม่ที่นั่งอยู่ศาสตร์อยู่เก้าอี้อยู่ทุกซอกทุกมุมครับพี่น้องครับวันนี้ผมขออนุญาตก่อนเด้อนะครับนอกวินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับทุกท่านนะครับช่วยรบกวนลุกออกจากที่นั่งไปซื้อบัตรซื้อตั๋วให้ผมก่อนนะครับพี่น้องครับ ขอป้ายหน่อย ขอป้ายหน่อย ป้าย
นะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แผ่นรองนะครับจะไม่มีการเปิดทั้งสิ้นนะครับลำโพงด้านซ้ายและด้านขวานะครับเพราะว่าด้านหลังรั้วรอบยังขอบไม่ชิดนะครับศิลปินต้องการความปลอดภัยนะครับไม่รู้ว่าใครพกอะไรมาบ้างนะครับทั้งด้านหลังเวทีและด้านหน้าเวทีนะครับ ไม่อนุญาตให้ลอดข้างลำโพงไม่อนุญาตให้สั่งใครไปเปิดสังกะสีนะครับ นอกจากผมจะสั่งได้คนเดียวนะครับ ตอนนี้ขอความร่วมมือท่านทุกท่านเลยนะครับทั้งยูทูบเบอร์นะครับผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในลานแห่งนี้นะครับนอกจาก sound engineer นะครับขอเชิญก่อนนะครับ
เอาขอความกรุณานะครับขอความกรุณา คันพี่น้องออกบ่เบิด กับว่าได้มวนเร็วเด้
ตอนนี้
นะครับ
เดี๋ยวไทยรถแห่จะเล่นต่อนะครับหลังจากที่บนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เรา check sound เสร็จแล้ว นะครับ ไทยรถแห่จะเล่นต่อ
พี่น้องเฮาถ้าอยากเบิ่งไว้ข้อมูลเสื่อนเกิดขึ้นเร็วขอความร่วมมือทุกท่านนะครับขอความร่วมมือที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้านใน
เพิ่นว่าไทยรถแห่สิขึ้นแม่นบ่ ไทยอุ้งอิงก็สิขึ้นคือกันบัดเทื่อนี้
อุ้งอิง
สอหอไข่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วไปสอหอไอ้แก
โอ้ยเสียอามมาแล้วค่ะเสียอามมาแล้ว
จ่าแกะอยู่ไหนจ่าแกะ
จ๋า
ในเต็นท์ด้วยเหรอ ทั้งทุกคนเลยนะครับนอกจากแม่ค้า
กฎระเบียบการดูหมอลำ
นะครับร้านค้ากำหนดให้มีแค่ร้านละ2ร้านนะครับ น้องแป้งดูให้พี่ด้วยน้องแป้ง น้องแป้งยายบุตรรบกวนดูให้ด้วยนะครับตามร้านค้า นอกจาก sound engineer นะครับจะอยู่ในนี้ เจ้าหน้าที่สำหรับเจ้าหน้าที่ของเรา
ขอความร่วมมือด้วยนะขอความร่วมมือกับทางยูทูบเบอร์ด้วยนะครับขอความร่วมมือด้วยโชว์ สนับสนุนกันงานนี้ซุ่มเฮาคันซุ่มเฮาบ่เบิ่งแย่งกันผู้ใดสิเบิ่งแย่งไทยเฮาเนาะ
สำหรับคนที่จะเข้าออกได้จะมีบัตรห้อยคอนะครับเป็นบัตร staff ที่ผอ.พีทหรือว่าพี่พีทเขาจะจัดทำให้เป็นสายห้อยคอนะครับที่บ่งบอกถึง สัญลักษณ์ นะครับ การเป็นสมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ จะมีบัตรห้อยคอนะครับบัตร staff นะครับนอกนั้น ไม่มีนะครับ ออกไป
ขอความกรุณาด้วยนะครับผมพี่น้องคันพี่น้องบอออกไปก่อนนี่มันไม่สามารถที่ทำอะไรได้เลยเนาะ
หน้าเวทีลุก ให้ผมด้วยนะครับหน้าเวที
ลุกให้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
ตอนนี้ จนกว่าจะหมดนะครับถึงจะปล่อยด้านหน้าเข้ามาได้
ตอนนี้ด้านหน้ากำลังรออยู่รอเข้ามาอยู่ครับขออนุญาตเคลียร์ไว้ข้างในก่อนเอาขอความร่วมมือ
ซื้อบัตรแล้วก็ต้องไปปั๊มแขนก่อนครับแม่มันต้องปั๊มแขนนะครับคุณแม่ต้องปั๊มแขนก่อนถ้าคุณแม่ไม่ปั๊มแขนก็คือคุณแม่ออกไปแล้วเข้ามาไม่ได้นะครับ
ครับ เอาผู้ที่มีบัตรเดี๋ยวไปปั๊มซะก่อนเด้อแม่เด้อ ครับเดี๋ยวไปประทับตาก่อน เอาขอบคุณพ่อแม่แม่ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ